ท่านนายกเดินทางมาที่จุดลงทะเบียนนะคะ ขอต้อนรับท่านด้วยนะคะ
สำหรับท่านที่สแกนแล้วติดตรงไหนนะคะสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ
ระยะห่างด้วยนะครับ
ถ้าอุณหภูมิ ไม่สูงไปกว่า 37.5 นะคะ ก็ถือว่า
ทางเดินนะครับก็คือ เป็นทางวันเวนะครับก็คือไม่ได้เดินสวนกันนะครับ ในการเข้านะครับเข้าบริเวณถนนกลางเมืองนะครับก็เดินไปสุดนะครับสี่แยก
กรณีผู้มาใช้บริการเนี่ยเราจะมีจุดคัดกรองมีจุดทางเข้าที่ชัดเจนแล้วก็มีการลดจำนวนจุดที่จะเป็นทางเข้าลดลงจาก8จุดและ6จุด แล้วทุกจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการทั้งการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ทั้งการมีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการล้างมือแล้วเราก็ยังมี การลงทะเบียนโดยใช้ QR code หรือว่าแอปพลิเคชันขอนแก่น Trust City เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีใครเข้ามาใช้บริการบ้างนะครับ แล้วเราก็มีการจัดล็อกนะครับจัดล็อกให้รักษาระยะห่างประมาณ1.50 เมตร ดังนั้นจำนวนล็อกที่เคยมี 1,069 ล็อกก็จะเหลือเพียง 525 ล็อกในวันนี้นะฮะในช่วงนี้ที่มีการเปิดบริการใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วมากกว่านั้นก็คือ ที่เตรียมการเอาไว้จะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตรานะครับเดินตรวจตราผู้ให้บริการผู้ประกอบการทุกๆคนว่าให้ช่วยกันดูแล ให้ความร่วมมือแล้วในแต่ละล็อกแต่ละแผงก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าให้มีเจลให้บริการล้างมือด้วย